กุหลาบที่ดูสวยงาม แต่อย่ามองข้ามหนามที่แหลมคม หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น นกร้องเจ้ยแจ้ว ส่งเสียงร้อง จุกกู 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 อย่างมีความสุข สวยๆยามเย็นๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ สวยๆปังๆยามเย็นๆเลยครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ บางๆเบาๆครับ มาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมครับ เนื้อเก่าเก่ามันๆเลยครับ สองร้อยบาทครับ ก็โน้มลงมาได้ครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ ไม่สุดมือเอื้อมครับ รายการที่สองครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นๆเก่าๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ รายการที่สามครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าครับ เนื้อเก่าๆแห้งๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อเก่าๆแน่นๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ห้าครับ เป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดครับ เนื้อโลหะครับ ตอกโค้ดครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ วัดช้างให้ครับ ด้านหลังตอกโค้ดเลยครับ อักขระเลขยันต์ครับ พระสวยๆครับ รายการที่หกครับเป็นพระกุครับ เนื้อชินหลังลายผ้าครับเก่าไม่ทราบที่ครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่เจ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อนวลนวลแน่นแน่นเลยครับ หนึกหนึกนุ่มนุ่มเลยครับ รายการที่แปดครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยสวยแน่นแน่นเลยครับเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ แก่งแก่งเลยครับ รายการที่เก้าครับ น่าจะเป็นพระล่วงครับ พระล่วงหลังแบบครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าครับน่าจะเป็นพระกุครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ สองร้อยบาทครับราคาหวานเจี๊ยบเลยครับ รายการที่สิบครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ น่าจะเป็นพิมพ์ฐานแซมครับ เนื้อหนึกหนุก หนึกหนึกนุ่มนุ่มเลยครับแน่นแน่นเลยครับ มันมันเลยครับ สวยอย่างนี้ก็สองร้อยบาท สวยนะจ๊ะพี่จ๋า รายการที่สิบเอ็ด เป็นพระสมเด็จโตครับ สมเด็จโตวัดระฆังครับ ด้านหลังปั๊มตายางเลยครับ เนื้อนวลนวลเลยครับแน่นแน่นเลยครับ รายการที่สิบสองครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อเก่าๆเยอะแยะเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกองค์ครับสองร้อยบาทครับเช่าสององค์สามร้อยบาทครับ รายการที่สิบสามครับเป็นพระพิฆเนศหล่อโบราณครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ พระพิฆเนศเทพเจ้าแห่งความสำเร็จครับ รายการที่สิบสี่ครับเป็นพระท่ากระดานน้อยครับ เนื้อชินตะกั่วครับน่าจะเป็นพระกุครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นพระกุเนื้อชินครับ หลังแบบครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สิบห้าครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ลงรักเก่าเก่าแดงแดงเลยครับ สวยสวยโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สิบหกครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อแน่นแน่นเก่าเก่าเลยครับ รายการที่สิบเจ็ดครับเป็นพระสมเด็จเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าเลยครับ น่าจะเป็นเนื้อดินครับ เก่าเก่าแห้งแห้งเลยครับ รายการที่สิบแปดครับเป็นพระปางลีลาครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับ น่าจะเป็นพระกุครับ รายการที่สิบเก้าครับเป็นอินหล่อโบราณเก่าครับ สวยๆเก่าๆเนื้อออกสำริดเลยครับ อินเมตตามหาเสน่ห์ครับ หญิงรักหญิงหลงครับ ชายเห็นชายงงร่ำให้ควรหา ร้องไห้มาหาหนู ขอจูจุ๊บสักที จุกกูจุกกูจุกกู รายการที่ยี่สิบครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ เนื้อมันๆเก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดครับ น่าจะเป็นพระเนื้อผงคุกลักเก่าครับ เนื้อมันๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ ออกเนื้อมันปูเลยครับ รายการที่ยี่สิบสองครับ เป็นพระเนื้อดินครับ ผงสุพรรณครับ เลี่ยมกรอบครับ หลังรูปหัวใจครับ หัวใจดวงเดียวครับ หนึ่งเดียวคือเธอครับ รายการที่ยี่สิบสามครับ เป็นพระกุครับ เนื้อชินตะกั่วครับ หลังลายผ้าครับ พระกุเก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่ยี่สิบสี่ครับ เป็นพระสมเด็จครับ สมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อโตครับ วัดบางพลีใหญ่ครับ หลังยันลึลือครับ น่าจะเป็นหลวงปู่เผือกปลุกเสกครับ วัดกิ่งแก้วครับ รายการที่ยี่สิบหกครับ เป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ เหยียบน้ำทะเลจืดครับ หลังพระครูวิสัยโสพลทิมครับ เหรียญสวยๆคมๆเลยครับ รายการที่ยี่สิบเจ็ดครับเป็นพระกำแพงตัดเก้าครับ เนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพระกุครับ สวยๆคมๆเลยครับ พุทธศิลป์งดงามอลังการงานสร้างเลยครับ รายการที่ยี่สิบแปดครับ เป็นเหรียญเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าเลยครับ สมโภชกรุงรัตนโกสินทร์ครับ รายการที่ยี่สิบเก้าครับเป็นพระสมเด็จวัดเกศชัยโยครับ เนื้อแก่งแก่งเก่าเก่าเลยครับ รายการที่สามสิบครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อทวดครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ น่าจะเป็นเบ้าทุบครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ พระนิรันตรายครับ รายการที่สามสิบเอ็ดครับเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อแก่งแก่งเลยครับแตกลายงาเลยครับ แน่นแน่นหนึกหนึกนุ่มนุ่มเนื้อขนมตุ๊บตับเลยครับ รายการที่สามสิบสองครับเป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงปู่สุขครับ สี่เหลี่ยมประภามณฑลครับหลังยันนูนครับ สองร้อยบาทครับก็โดนใจได้ครับ ไม่ไกลเกินเอื้อมครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับเป็นปางลีลาครับ เนื้อชินตะกั่วครับด้านหลังจานยันครับอักขระเลขยันครับ เนื้อชินตะกั่วเก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ รายการที่สามสิบสามครับเป็นพระสมเด็จครับ เนื้อนวลนวลเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ รายการที่สามสิบสี่ครับน่าจะเป็นอุปคุตหล่อโบราณเก่าครับ เนื้อเก่าเก่าเลยครับเก่าเก่าครับ เทพเจ้าแห่งโชคลาภครับ เมตตามหาอุดครับ ค้าขายร่ำรวยครับ เงินทองไหลมาเทมาครับ เหมือนสายน้ำครับ รายการที่ยี่สิบห้าครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับ หลวงพ่อทวดอุ้มลูกแก้วครับ ด้านหลังเป็นอักขระเลขยันต์ครับ รายการที่สามสิบหกครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชิ้นเก่าๆค่ำๆเลยครับ ผ่านการเวลามาอย่างเนิ่นนานครับ พระล่วงกวาดลานครับ เนื้อเก่าๆสวยๆเลยครับ พุทธศิลป์งดงามครับ มันๆเลยครับ รายการที่สามสิบเจ็ดครับ เป็นพระกุครับ เนื้อชิ้นตะกั่วเก่าครับ ออกสนิมเขียวเลยครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ รายการที่สามสิบแปดครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ ด้านหลังเป็นภาษาจีนครับ เนื้อแน่นๆเลยครับ นุ่มๆเลยครับ รายการที่สามสิบเก้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังครับ ด้านข้างครับ ตอกโค้ดรูประฆังครับ เนื้อแน่นๆนุ่มๆเลยครับ ด้านหลังปั๊มหมึกรูประฆังครับ สวยงามอย่างนี้ก็สองร้อยบาทครับ ถูกใจจัดไปได้เลยครับ สวยนะจ๊ะพี่จ๋าสองร้อยบาทก็โดนใจได้ รายการที่สี่สิบก็เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ สวยสวยบางบางเบาเบาเลยครับ ไม่แรงไม่แพงอย่างที่คิดครับ รายการที่สี่สิบเอ็ดครับ น่าจะเป็นพระกุครับ พระพุทธชินราชใบเสมาครับ เก่าแทบแทบมองไม่เห็นเลยครับ เก่าแทบมองไม่เห็นพระพักเลยครับ รายการที่สี่สิบสองครับ หล่อโบราณเก่าครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ พิมพ์หน้าแก่ครับ เนื้อมันๆเลยครับ รายการที่สี่สิบสามครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เนื้อเก่าๆแตกลายงาเลยครับ แน่นแน่นนุ่มนุ่มเนียนเนียนมันมันเลยครับ รายการที่สี่สิบสี่ครับ เป็นหล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ เนื้อชินตะกั่วครับ รายการที่สี่สิบห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ องค์นี้เก่าๆเลยครับ ค่ำๆเลยครับ เนื้อเก่าๆโดนโดนใจเลยครับ รายการที่สี่สิบหกครับ เป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เนื้อหนึกหนึกนุ่มๆเลยครับ มีสององค์ครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ องค์ที่สองครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ครับ เก่าเก่าค่ำค่ำเลยครับ นุ่มนุ่มแน่นแน่นเลยครับ รายการที่สี่สิบเจ็ดครับ เป็นพระกุครับ พิมพ์ข้างเม็ดครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ หลังลายผ้าครับ รายการที่สี่สิบแปดครับ เป็นพระกุเนื้อชินสนิมแดงครับ น่าจะเป็นพิมพ์ปกโพครับ รายการที่สี่สิบเก้าครับเป็นพระ เป็นชูชกไม้แกะเก่าครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ ชูชกครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ ชูชกมหาเสน่ห์ครับมหาโชคมหาลาภครับ เมตตามหาอุดครับ มีสององค์ครับ องค์ที่สองครับน่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อดินเก่าๆเลยครับ กุนาดูหรือเปล่าครับเก่าๆเลยครับเนื้อดิน พุทธศิลป์ครับงดงามอลังการงานสร้างเลยครับ คมคมเลยครับ มาดูรายการพิเศษกันบ้างครับ สวยๆจวดๆยาวๆไปเลยครับ พักกิ่งครับอุดด้านข้างครับอุดกิ่งครับ น่าจะเป็นพิมพ์สังกระจายครับ หล่อโบราณเก่าครับ เก่าเก่าเลยครับเก่าเก่าครับ สังกระจายอิ่มไม่มีอดครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ อิ่มไม่มีอดเหลือกินเหลือใช้ครับเหลือเก็บครับ เทพเจ้าแห่งความสมบูรณ์พูนสุขครับ รายการที่สองครับเป็นพระสังกระจายครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ เก่าๆเลยครับใต้ฐานอุดกิ่งครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ สังกระจายพุงพุ้ยครับ รายการที่สามครับ น่าจะเป็นปางห้ามสมุทรครับ พระยืนครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ เนื้อโลหะเก่าๆเลยครับ รักล่อนๆเลยครับ รายการที่สี่ครับ เป็นพระท่ามาปางเนื้อดินครับ เนื้อมันๆเลยครับ เก่าๆเลยครับ พระกุท่ามะปางจังหวัดพิษณุโลกครับ รายการที่ห้าครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ขาโต๊ะครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ แน่นๆเลยครับ นุ่มๆเลยครับ รายการสุดท้ายครับ เป็นพระเก่าครับ เนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพระกุครับ เนื้อชินสนิมแดงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจรัวๆให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ ดูให้ชอบ ดูให้โดนใจครับ สวยทุกมุมครับ เด็ดทุกองค์ครับ สองร้อย บาทครับ เช่าสององค์สามร้อยบาทครับ พี่ๆน้องๆสนใจองค์ไหนแคปรูปส่งไลน์มาได้เลยครับ ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า สาม หก ห้า สอง เก้า ครับ สวยโดนจิตโดนใจทุกองค์เลยครับ ขอบคุณครับ